นะครับเราเลือก TKS มาเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ 1 พฤศจิกาเพราะว่า 1 คือราคาหุ้น TKS เนี่ยปรับฐานลงมาจากระดับประมาณสักเกือบๆ14 บาทเนี่ย ลงมาปัจจุบันป้วนเปี้ยนอยู่ 12 ต้นๆเนี่ยก็ถือว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วงประมาณสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่น่าจะเรียกว่าสะท้อนประเด็นกดดันหรือว่าแรงขายทางกำไรระยะสั้นไปแล้วนะครับแนวโน้มกำไรไตรมาสที่3เนี่ย ตัว TKS เนี่ยเรื่องของ ดีล TBSP กับสบายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จในไตรมาสที่3ด้วยแล้วก็น่าจะมีการบันทึกกำไรพิเศษเข้ามาหนุนนะครับขณะที่ตัว SYNEX เองเนี่ยนันก็มีออกพรีวิวแล้วว่ากำไร SYNEX Q3 เนี่ยดีทั้งรายได้ที่โตทั้ง margin ที่ขยายเพราะฉะนั้นก็จะได้ส่วนแบ่งกำไรจาก SYNEX เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วน Q4 อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเป็น High Season แล้วก็สินค้า Apple เปิดตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ iPad MacBook ต่างๆนะครับที่ออกมาเนี่ยเราคิดว่าอันนี้เนี่ยส่งผลบวกต่อไตรมาสที่ 4สำหรับ TKS ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกในแง่ของราคาเนี่ยคือเราก็พยายามเลือกหุ้นที่ valuation ยังคงไม่สูงนะครับถึงแม้ว่า TKS ราคาจะขึ้นมาเนี่ยเกือบๆจะ1เท่าตัวจากช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่เราคิดว่า valuation ตรงนี้เนี่ย ยังไม่ได้แพงเพราะว่าปัจจุบันก็ยัง discount จาก SYNEX เนี่ยเกือบ 40% แล้วก็เรายังไม่รวมมูลค่าสบายเลยจริงๆเราคิดแบบ SYNEX ก็ได้นะครับคือเอามูลค่าของสบาย ที่ TKS ถืออยู่อันนี้ยังไม่ได้บวกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็โรงพิมพ์ของเขาที่ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการ diversify ไปทำเรื่อง packaging ไปทำเรื่อง digital printing ต่างๆก็ เรื่องของ digital transformation เนี่ยก็กำลังทำอยู่สำหรับในส่วนของ TKS เองนะครับเราเลยคิดว่าราคาที่ปรับฐานลงมาตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็เป้าเนี่ย 17.9 จริงๆเป็นเป้าของปีนี้นะครับนันปรับเป้า SYNEX ขึ้นไปแล้วนะครับจาก 24.3 ขึ้นไปเป็นประมาณสัก 30 ต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ลำดับถัดไปเดี๋ยว TKS ราคาเป้าหมายเนี่ยคงจะมีการขยับขึ้นไปเหมือนกันนะครับก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว TKS วันนี้ฮะ